ว่า ต้องคนผมร่วง ถ้าผมร่วงมันจะต้องมีรากผมฮะ ถ้าผมร่วงในรถต้องมีรากผมหรือแม่มันคันหัวมาก หรือ นั่งเล่นก็เลยเด็ดผมเล่น นะครับ ทำไมไม่ไปขอผมลุงพลใหม่ครับ <laughs> ทำไมไม่ไปขอผมลุงพลตรงๆลุงพลครับผมขอผมหน่อย จะไปเทียบอะไรก็ว่าไป นะครับไม่รู้ผมใครอยู่ในรถนะครับ1 เดือนครับ1 เดือน เดี๋ยวผมจะบอกว่าจุดนี้มันมีคนทำแทนได้แน่ครับ ทำไมคุณจึงมองแบบเรียบๆง่ายๆอ่ะ เฮ้ยมาเจอขน30 วันเห็นขน3เห็นขนตรงนี้ก็เลยเอาไปเทียบกับขน3 เส้นเหรอครับ สรุปขน3 เส้นที่ศพเนี่ย ไม่ได้มาขน3 เส้นที่รถใช่ไหมฮะ แค่ในที่รถเนี่ยจะเอาขนที่ปรากฏหาขนให้เจอคืออีก30 วันมาหาขนน่ะเพราะว่า ให้ไปตรงกับขนที่นั่นใช่ไหมฮะ คือค้นหาขนใหญ่ ในตอนค้นทำไมไม่เห็นกล่องดำเนาะ นะหาขนอ้าวขนดำ <laughs> ไม่เจอกล่องดำเจอขนดำ นะครับ30 วันเจอขนดำนะ เอาไปตรวจ ทีนี้ก็ยังพูดเรื่อง ผมที่โดนตัดอีก สรุปผมที่โดนตัดตรงนั้นมันมาตกอยู่ในรถด้วยหรือเปล่า มันเหมือนสองเรื่องนะ ผมที่ตัดตรงนั้น แล้วมาเจอผมที่ตกในรถ อันเดียวกันหรือว่า ขน3 เส้นนั้นแล้วมาเอาขนในรถกี่เส้นก็ไม่รู้แหละแต่จะเอาไปเทียบกับขน3 เส้นว่า ใช่ ขนคนเดียวกันไหมใช่ไหมครับ หรือขนที่ตัดอยู่ในรถอยู่ในที่นั่นเป็นรอยตัด หลงอยู่ ก็เลยจะมาเห็นขนที่มีรอยตัดเหมือนกันกับตรงนั้น ก็แสดงว่าไม่ใช่ขนลุงพลสิ หรือมาเจอขนลุงพล นะงงไหมฮะฟังแล้วงงนะครับ นะ ครั้งแรกมาหาขนตอนเวลา ตอน ผ่านไปแล้ว30 วัน ยังมาหารอบสองอีกวันที่27วันที่27มิถุนายน มันก็ห่างออกไปอีกยังมาหาอีกครับ เนี่ยทำให้ เห็นว่าลุงพลไม่เคยล้างรถใช่ไหม <laughs> นะครับ นะฮะ แสดงว่าพยายามจะหาว่าตรงในที่เกิดเหตุหรือไม่ มันเส้นคนเดียวกันหรือไม่ นะครับแล้วรู้ยังไงว่า ขนในรถลุงพลคือขนของใคร มีใครขึ้นรถบ้างในเวลาตั้งแต่วันที่1จนวันที่10ตั้งแต่วันที่11จนถึงวันที่11มิถุนายนรถคันนี้ใช้งานอะไรบ้าง ขึ้นไปใครบ้างที่เคยขึ้นรถคันนี้ ใครไปหวีผมบ้าง ใครไปหวีผมในนั้นบ้าง ใครที่เล่นกันไปดึงผมกันโอ้ ดึงผมกันเล่นในจนผมร่วงขนร่วง นะครับ นะ ทีนี้ขนเนี่ยไปวัดด้วยระบบ ซินโคตรอน เป็นในไปใช้ในเครื่องซินโคตรอนก็คือเครื่องเร่งอนุภาคนะครับอนุภาค เกี่ยวกับ การกระทำนะครับ เพื่อให้เห็นอะไรต่างๆเกี่ยวกับขนนะฮะ แต่ไม่รู้อะวิธีการเขาอะ จะเห็นจน เห็นรอยตัด ขนเลยไหมฮะ ตัดขนเฉียงยังไงเนี่ยมันเห็นเส้นเท่าขาป่ะ <laughs> นะครับเส้นเท่าขาป่ะแล้วจะเล็งว่ามันองศาตัดผมเหมือนกันไหมผมงงตรงนี้มากนะ สรุปมาเห็นผมเด็กอยู่ในรถ หรือมาหาขนลุงพลอยู่ในรถครับ เอาให้แน่ครับเอาให้แน่ นะครับ แต่เชื่อว่าไม่สามารถระบุเป็นของใครได้ ไม่สามารถระบุเป็นของใครได้ แต่จะดูว่ามัน เป็นเส้นเหมือนกันอันเดียวกันไหมเนี่ยบางคำก็บอกอย่างนี้งงมาก นะครับ บางคนบอกว่าเป็นส่วนเป็นเส้นขน ฝ่ายหญิงฝั่งแม่เอ้า นี่รู้ว่าเป็นเส้นของผู้หญิงอีก นะครับ สรุปเอาไงแน่นะครับ ผมถามแค่ว่าตรงนี้ ทำไมจึงมองได้มุมเดียวครับ ทำไมจึงมองได้มุมเดียวว่า มันจะเป็นอย่างนี้1 2 3 4ถ้าผมจะเล่นงานลุงพลเนี่ย ลุงพลไม่รู้หรอกครับ ผมจะเอาขนใครมาได้ครับมาใส่รถ กองดำเขายังมาใส่รถได้เลย กองดำเขายังมาใส่รถได้เลยครับ แค่ขนฮะ ทำไมต้องมองมุมเดียวตลอดว่าคือลุงพล ขนตรงนั้นก็ลุงพลต้องมาหาขนลุงพล มาเห็นขนลุงพลในรถอีก นะครับ มันมีคนทำให้ไหมครับมันถ้าจะทำให้ได้ไหมเพราะจัดฉากว่าจะเป็นลุงพลตั้งแต่วันแรกอะ ที่มีตำรวจบอกว่าสงสัยลุงพลน่ะ ใครบอกครับ ไม่ใช่ตำรวจใช่ไหมบอกครับ อันนี้ไปพูดในสื่อใช่ไหมครับว่าตำรวจให้สงสัยลุงพล นะครับ ทำไมถึงมองว่าต้องเป็นลุงพลนะ ไม่มองว่าคนอื่นเอามาใส่ก็ได้แหละครับ นะครับ ทำไมจึงสมมติฐานเดียวแบบเรียบๆง่ายๆเลย ลุงพลอย่างนั้นลุงพลอย่างนี้ลุงพลอย่างนั้นลุงพลจัดฉากเสร็จแล้วลุงพลตัดผมเรียบร้อย ตัดผมเรียบร้อยแล้วเอาจะมาให้โยงไสยศาสตร์ก็เลยมาเห็นว่ามีขน <coughs> มีขนหล่นตรงนั้นมีขนหล่นตรงนี้ ถ้าลุงพลไม่ได้มาอุ้มเด็กตั้งแต่แรกอ่ะ อย่าลืม จุดนี้นะครับว่า ลุงพลมีคนเห็น มีพยานแวดล้อมเห็นลุงพล ก็คือตาชาญน่ะ ไม่ได้เห็นลุงพลทำนะแต่เห็นลุงพลอยู่ในที่เกิดเหตุที่หนึ่งก็คืออยู่ที่สวนน่ะ มีพยานบอกได้ ถ้าลุงพลอยู่ในนั้นเด็กหายไปก่อนแล้วครับเด็กหายไปก่อนที่ลุงพลอยู่ด้วยกัน7 คนอยู่ในนั้นแต่เด็กหายไปก่อนแล้ว ลุงพลมี2 คนหรือเปล่า ลุงพลมี2 คนหรือเปล่า ลุงพลมี3ไหม หรือลุงพลมี4ลุงพลทำคนเดียวแต่4 คน5 คนทำคนเดียวแต่มีหลายร่างครับ นะครับ ตัดผมเนี่ยใครก็ตัดได้ครับถ้าผมจะเล่นงานลุงพลเนี่ย คือตั้งแต่จัดฉากศพแล้วครับมันต้องวางแผนหมดแล้วครับว่าจะให้ใครมารับผิดชอบ จะให้ใคร มาเป็นอะไรมันต้องจัดฉากเป็นลำดับไปหมดแล้วครับจึงจะทำแผนนั้นแผนนี้ได้ เรื่องนี้มันเป็นแผนครับ แม้ลุงพลคนเดียวลุงพลก็ต้องคิดเป็นแผนครับคิดแผนออกมา ไม่ใช่คิดอะไรก็ทำนะครับมันเป็นแผนนะครับ การจะทำได้ขนาดนี้มันเป็นแผนครับ ไม่มีการจะคิดล่วงหน้าคิดได้เฉพาะหน้าทำนั่นทำนี่ทำไม่ได้ครับ มันต้องวางแผนครับ ไหนจะความกลัวอีกไหนจะกลัวคนมาเห็น ต้องแข่งกับเวลาอีกคนเดียวต้องวิ่งไปนั่นไปนี่ คนเดียวทำไม่ได้มันเป็นแผนครับ ทำขนาดนี้ต้องระดับแผนครับ ทำจน1 ปีหาไม่ได้หาหลักฐานไม่ได้มันเป็นแผนครับผมรู้จักแผนไหมครับ PLAN NING planning planning คนซีซัวไม่ได้หรอกครับยิ่งคนตาลีตาเหลือกเห็นคนตายก็ตาลีตาเหลือกแล้วครับ เอาแล้วก็กูทำไงวะเฮ้ยตายแล้วดูเวลาขนหัวลุกเหงื่อไหลท่วมตัวคนตายครับไม่ใช่ทุบหัวปลาครับจะได้มานั่ง ฟังเพลงคลาสสิก ผิวปากทำไป ไม่ได้ครับ <laughs> คุณตลกไปแล้วนะ คนตายเด็กตายทั้งคนเนี่ยจึงมาผิวปาก จัดฉากได้ยังไงเนี่ย ลุงพลฉลาดถ้าลุงพลฉลาดหมายว่าถ้าลุงพลทำความฉลาดของลุงพลจะมีแค่ว่าจะทำลายหลักฐานคือศพเด็กได้ยังไง นั่นคือความจะคิดได้ของคนตกใจฮะ จะจัดฉากคือ อำพรางศพยังไง ไม่มาอำพรางแบบว่าถอดเสื้อผ้านอนครับอำพรางคือต้องฝังฮะต้อง เผาก็คงไม่ได้นะมีควันต้องฝัง ระหว่างมาหาขุดดินกับมานั่งผิวปากเพื่อทำความสะอาดศพเนี่ยอันไหนมันจะ ลุกลนลานกว่ากันนะ อันไหนจะลนลานกว่ากัน นะครับ มีถ้ำน้ำลอดมีนั่นมีนี่คนบอกว่าเนี่ย เด็กก็ล่างไม่มากขุดดินลงไปสัก เม็ดหนึ่งก็คงจะได้มั้งในการ ลนลานขนาดนั้นน่ะ ที่จะทำลายหลักฐานคือศพเนี่ย ทุกคนถ้านึกถึงสภาพนั้นก็ตกใจครับต้องทำลายหลักฐานก่อนครับ หรือวิ่งหนีเลย ดังนั้นพวกนี้จึงทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้เพียบครับ พวกตกใจ เมื่อมีสติก็ทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้เพียบคือหนีไปเลย คนพวกนี้จะกลัวเหมือนคน เสพยาครับจะกลัวลนลาน จะอยู่นิ่งๆไม่ได้จะไม่ค่อยพบปะใคร หรือจะค่อยๆหนีหายไปเลย ไม่นานก็จะสารภาพครับ อาการมันจะออกหมดฮะอาการมันจะออกหมดจนคนจับได้ว่ามึงไปทำอะไรมา มึงไปทำอะไรมาทำไปอย่างเงี้ยมันจะงงหมดเลยเฮ้ย สงสัยไหมเนี่ยเหงื่อแตกพักๆอยู่เนี่ยก็เหงื่อแตกฮะ นะครับ นะครับ คุณเล่นลุงพลทำคนเดียวตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนี่คุณเล่นลุงพลคนเดียวอ่ะ นี่คุณจะให้เครดิตลุงพลมากไปใช่ไหมเนี่ย คุณให้เครดิตเป็น นี่มหาโจรในศตวรรษที่21เลยนะครับ ให้เครดิตลุงพลมากไปไหม นะครับผมดูถูกลุงพลเลยว่า ถ้าลุงพลฆ่าลุงพลทำไม่ได้แบบนี้ครับลุงพลทำไม่เนียนขนาดนี้ครับ ลุงพลจะฝังไปเลยครับ ถ่วงน้ำไปเลยครับ แล้วก็หนีเตลิดเตลิงหนีเปิดเปิงครับ ลุงพลไม่เจริญแบบนี้หรอกครับ คนชั่วจะถ้าฆ่าเด็กไม่เจริญแบบนี้หรอกครับ นี่เจริญในทางโลกเจริญขึ้นเจริญขึ้นเนี่ยคนชั่วไม่มีสิทธิ์เจริญครับ